อะไรวะปลาอะไรวะ
มาบอกพวกมาเลย
โดดเจ้ยอะ
ต้นก็เลย
โอ้เสียด
เรื่องข่าวใน
ปลาสละครับท่านผู้ชมปลาสละ ผมไม่เล็กผมไม่เล็กนะครับ
เลยเว้ย
เดี๋ยวโดนแล้วครับ
แก๊สอะ เอาหน้าเจนก็
ไปขวาจ้า
ยืนถ่ายไม่ได้ท่านผู้ชมต้องนั่ง นั่นโรตีปลัก เปลี่ยนเป็นปลัก แล้วก็ไปเกี่ยว ช่วยเกี่ยวเองหน่อยก็ได้
สวิงไงสวิง
เนี่ยตอนวิ่งนี่ จะวิ่งอีกค่าเจ้าเนาะ
ถึงขั้นคุกเข่าให้เลยครับ
ต้องคารวะเลยนะ เอ้ยยะ
ไอ้
เอ้ยยะ
เดี๋ยว
โอ้ติดเต็มมาแล้ว เดี๋ยวเอาโยกว่าจะว่า เดี๋ยว เอาว่าเลยเอาเลยนะ
ตกปลามาอร่อยว่าปีแต่โลจงเอาอยู่อ่ะ
ใจเย็นเย็น
ตกปลามาอร่อยว่าปี
ยกหัวมา
มา
เชี่ยวรถจังมันนั่นยกไปนั่นไอ้ยะ
เดี๋ยว
ไม่ได้
เอากินข้าวเค็มมั้ย
เอานี่อะไรพ่ออะไรสักทีเดียว
จะบ้างอีก
เอานี่มาเอาจับหาง
ติดจับ
อันตะมันบัดรถนั่น
มารุ่นไหนติดจับนั่งแก
เดี๋ยวได้จับหางจับหาง
อู้ตัวนี้3 โล 4 โลได้เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยคัดเดี๋ยวเข้าใหม่
เดี๋ยวสิ
ปลาตัวแรกครับหลุดโอเค
แต่ไม่กล้าจับตรงนี้กลัวตาติดของกินเนี่ย
เดี๋ยวกินให้
กัดเหยื่อปลักนะครับผมเหยื่อปลักนะครับเหยื่อปลักไม่เหยื่อปลักใช่ไหม
เอา
อ๋อแอร์ฮอกเหรอ
เอา
อ๋อ กัดแอร์ฮอกตีเราตีแอร์ฮอกอยู่เมื่อกี้
เอาไปเทียกันเอาไปทายเสีย
เปลี่ยนมาเป็นแอร์ฮอกครับท่านผู้ชมลองดูลองดู ขึ้นเลย แอร์ฮอกอีกแล้ว ของเราน่าจะมงว่ะ มาตึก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 ของเราน่าจะมงว่ะ
เห็นแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับเห็นค่ะ ก็จะมือ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เล็กๆ
โอ้มา
โอ้ย
ได้ไหมนะ
เอ้ย
โอ้ยดำเลยดำเลย
ไอ้ยะ ตุ้มยกแม่ไปเสี่ยวทิมแล้วกัน ลา
ตัวตีตัวตีตัวตี
เอาเนี่ย หวงนี่ รถไม่เยอะเก็บตัวก่อน
เดี๋ยวป้าทัดได้กลางเลย หนังที
เสียวเดี๋ยวเสียวอะไรประตูหลังก่อน
ห้างมันเบ็ดอยู่ข้างหน้าห้างมันตกลัง แอร์ออกกับท่านผู้ชมแอร์ออกทำงานนะ นี่คิม